สวัสดีครับ พบกับรายการประวัติศาสตร์ในตู้เสื้อผ้า เพราะทุกลวดลายมีเรื่องเล่านะครับ รายการประวัติศาสตร์ในตู้เสื้อผ้าตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับ เนื่องจากเราถ่ายทำกันในเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะพาไปชม คอลเลกชันเสื้อนะครับที่มีรูปของคณะราษฎรนะครับ เพื่อ เป็นการระลึกถึงเดือนแห่งการอภิวัฒน์สยาม สองสี่เจ็ดห้า นะครับ เสื้อตัวแรกลายนี้นะครับ ตัวนี้ผมบังเอิญพบนะครับที่ การชุมนุมนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เจอผู้ชุมนุมคนหนึ่งใส่นะครับ เป็นลาย ที่จำลองนะครับ สมาชิกคณะราษฎรคนสำคัญนะครับ พญาพหล จอมพลป.อาจารย์ปรีดี แล้วก็พญาทรงสุรเดชนะครับ โดยคนดีไซน์เนี่ยเขาดีไซน์มาลักษณะเป็นภาพยนตร์นะฮะ เขียนว่า เดอะ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยตามหายากมากนะครับ เพราะว่าไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ จนกระทั่งบังเอิญเจอคนที่เขาไปม็อบคนหนึ่งนะครับ ใส่ตัวนี้ไปครั้งหนึ่งก็เลยได้ไปถามจนสุดท้ายหาซื้อมาได้นะครับ ตัวต่อมานะครับคือตัวนี้เลยนะครับ The สองสี่เจ็ดห้า Vanguard คณะราษฎรนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับก็ นักสร้างสรรค์นะครับเขาก็ได้เอาภาพวาดของภาพถ่ายนะของคณะราษฎรนะครับ ไปจินตนาการขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็วาดเป็น รูปคณะราษฎรนะครับ อยู่คู่กับ หมุด ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญนะและอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ภาพนี้นะครับถูกจัดทำขึ้นมาหลังมีการทำปฏิทินชื่อเดียวกันนะครับ The สองสี่เจ็ดห้า The Vanguard อันนี้นะครับ ซึ่ง ในปฏิทินนี้นะครับทั้ง สิบสอง เดือนก็จะมีภาพของบุคคลในคณะราษฎรคนสำคัญนะครับรวมถึงภารกิจที่คณะสมาชิกคณะราษฎรท่านนั้นๆเคยทำมานะครับ อย่างเช่นนี้เป็นภาพหลวงสุพัชราไสยนะครับ ก็จะมีภาพสนามกีฬาแห่งชาติ และก็กิจการด้านการกีฬานะครับ ซึ่งหลวงสุพัชราไสยเนี่ยก็เคยเป็นอธิบดีกรมพละศึกษานะครับ ตัวต่อมานะครับ อันนี้ของจริงไม่อยู่แล้วนะครับ อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นหลังเหตุการณ์ที่คณะราษฎรนะครับ สามารถเอาชนะทหารคณะกู้บ้านกู้เมืองในเหตุการณ์ที่รู้จักกันในชื่อกบฏบวรเดชในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็จะมีภาพของอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญนะ ซึ่งปัจจุบันไม่อยู่แล้วนะ นอกจากงานนะครับที่สร้างสรรค์หรือได้แรงบันดาลใจมาจาก สัญลักษณ์คณะราษฎรโดยตรงนะครับ เราก็ยังมีเสื้อนะครับที่ผู้ชุมนุมในยุคหลังนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคณะราษฎร หกสิบสาม นะครับ ได้นำสัญลักษณ์เช่นหมุดคณะราษฎรเนี่ยมาดัดแปลงนะครับ ควบคู่ไปกับสัญลักษณ์สามนิ้วนะฮะ ซึ่งพวกเขาเคยใช้ใน การชุมนุมนะฮะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเสื้อลายหมุดเหล่านี้นะครับ นอกจากจะมีลาย original แบบตัวนี้นะครับ ที่ใช้ภาษาแบบคณะราษฎรมาควบคู่กับสัญลักษณ์สามนิ้วนะครับ ก็ยังมีการเอาไปต่อยอดทำเป็นลายอื่นๆด้วยนะครับ เช่นอันนี้จะเป็นหมุดตัวอักษรล้านนานะครับ สำหรับเสื้อทั้งห้าตัวที่เรานำมาโชว์ในรายการประวัติศาสตร์ในตู้เสื้อผ้าวันนี้นะครับ ทุกท่านสามารถมาชมของจริงได้ตลอดเดือนมิถุนายนนะครับ ในนิทรรศการ Inspired by คณะราษฎร ของร่วมสมัยและงานศิลปะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากคณะราษฎรนะครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้านะครับ ก็จะอยู่กันไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ อย่าลืมแวะมาชมงานกันนะครับสำหรับรายการประวัติศาสตร์ในตู้เสื้อผ้าตอนต่อไปเราจะนำเสื้อตัวไหนมาโชว์ก็รอติดตามกันต่อไปได้เลยครับ